สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแทนมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาบอกให้ท่านผู้ชมให้ได้ฟังกันค่ะ กองทัพเรือโดยกรมการขนส่งทหารเรือจัดกิจกรรมตรวจสภาพรถยนต์ก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีบริการตรวจสภาพรถยนต์ฟรี ยี่สิบสี่ รายการนะคะ ภายในงานก็จะมีสินค้าจำหน่ายเกี่ยวกับรถยนต์ลดราคา สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามรายละเอียดจากพี่ๆเจ้าหน้าที่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะแทนก็อยู่กับพี่ยุทธนาแล้วนะคะ แล้วแทนจะให้พี่ยุทธนาเนี่ยแนะนำว่าวันนี้มีบริการตรวจเช็คอะไรกันบ้างค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสำหรับโครงการตรวจสภาพรถยนต์ก่อนเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ ในปีนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายของเจ้ากรมการขนส่งทหารเรือนะครับให้ดำเนินการให้บริการกับข้าราชการของกองทัพเรือครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยครับ โดยการให้บริการในครั้งนี้นะครับก็จะมีการให้บริการตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยฟรี ยี่สิบสี่ รายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างไฟฟ้าระบบแอร์ระบบเบรกต่างๆนะครับก็ซึ่งผู้เข้ารับบริการเนี่ยเมื่อทราบข้อบกพร่องแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ซื้ออะไรในในโครงการเราก็ได้ครับหรือว่าไปเปลี่ยนข้างนอกก็ได้ ซึ่งในปีนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคอกพิททางโยชิดะแล้วก็ร้านอื่นๆนะครับนำอะไหล่มาจำหน่ายในราคาถูกนะครับ
อ๋อ แสดงว่าผู้ใดที่นำรถมาเช็คแล้ว แล้วก็ขาดเหลืออะไรสามารถซื้อสินค้าภายในงาน
สามารถซื้อในราคาพิเศษได้เลยครับ
ราคาพิเศษด้วยในวันนี้นะคะ
ครับ
และนี่ก็เป็นบริการดีๆที่กองทัพเรือจัดขึ้นเพื่อประชาชนนะคะ ที่ต้องเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ แล้วก็แทนขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเปิดให้บริการวันนี้ถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้นนะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณลานหน้าอาคารจอดรถ ห้า ชั้นกองรถยนต์นะคะ กรมการขนส่งทหารเรือ ถนนอิสรภาพเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันปตท.ถนนอิสรภาพนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมนำรถของทุกท่านมาตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากกองทัพเรือ สวัสดีค่ะ